โครงงานคุณธรรมเรื่อง การพัฒนาคุณลักษณะความซื่อสัตย์สุจริตสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 โรงเรียนถนนหักพิทยาคม จากการดำเนินงานโครงงานคุณธรรมในภาคเรียนที่ผ่านมา เราได้รับฟังข้อเสนอแนะที่มีคุณค่าที่ว่า โครงงานคุณธรรมสามารถทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น และตระหนักถึงความซื่อสัตย์สุจริตที่เป็นคุณธรรมพื้นฐานที่ควรได้รับการส่งเสริม เพราะเป็นคุณธรรมที่เปราะบางมากในสังคมไทยดังที่ปรากฏในสื่อต่างๆ จึงเป็นที่มาให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 ต้องการศึกษาและพัฒนาตนเอง มีวัตถุประสงค์คือเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรับรู้พฤติกรรมความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อพัฒนานวัตกรรมในการศึกษาความซื่อสัตย์สุจริต และถอดบทเรียนแนวปฏิบัติที่ดีของบุคคลต้นแบบในห้องเรียนที่สามารถปฏิบัติตนได้ตามความซื่อสัตย์สุจริต พฤติกรรมและนวัตกรรม 1. พูดความจริง ใช้นวัตกรรม การทำโพลจาก Facebook 2. ความซื่อสัตย์ในการส่งงานให้ตรงเวลา ใช้สมุดบันทึกการส่งงานและสติกเกอร์ความรับผิดชอบ 3. ความซื่อสัตย์ต่อกฎระเบียบการแต่งกาย ใช้ข้อความการแจ้งเตือนในกลุ่มแชท Facebook 4. มัทุรสวาจาพูดจาไพเราะ ใช้โปสเตอร์ไม่พูดคำหยาบ 5. ความซื่อสัตย์ต่อเวลา ใช้สมุดบันทึกตรงต่อเวลา และเพลงส่งงานกันนะ 6. ความรับผิดชอบต่อการทำเวรประจำวัน ใช้ภาพถ่ายเช็คชื่อ ถอดบทเรียนบุคคลต้นแบบด้วยการสัมภาษณ์ บุคคลที่มีความซื่อสัตย์สุจริตจะมีสัจจะ คือรู้ว่าอะไรคือความจริงที่มีประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น มีคุณธรรม แยกแยะสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิด สามารถลดอคติของตนเองได้ มีความตระหนักรู้ว่าหน้าที่ใดต้องปฏิบัติ ไม่ใช่เพราะความชอบหรือไม่ชอบ แต่เพราะเป็นหน้าที่ของตนเอง รู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อความสุขส่วนรวม ขอเชิญรับฟังตัวอย่างนวัตกรรม เพลงส่งงานกันนะ
พวกเราเป็นนักเรียนไทยส่งงานเร็วไวตรงตามเวลา คุณครูสั่งงานเรามาส่งตามเวลานะคะสามวัย วันนี้เราเรียนคณิต พวกเราต้องคิดวิเคราะห์กันไป เรียนวิทย์คำนวณไม่ยากอย่าให้งานมากเดี๋ยวรอลากไป อังกฤษฟุตฟิตฟอร์ไฟไม่อันตรายถ้ารีบส่งงาน ประวัติไม่ยากหรอกนะรู้ความเป็นมาเราก็เข้าใจ ศิลปะดนตรีก็มาอย่าให้ชักช้ารีบส่งไวๆ ภาษาไทยสุขะพละรีบส่งนะจ๊ะ จัดได้ I'm fine การบ้านการงานอาชีพพวกเราต้องรีบส่งงานเร็วไว เอาละพวกเราถอพออย่ามัวรีรอส่งงานกันไป ส่งงานน้ำกันเด้อจ้า
ผลสรุปของโครงงานสามารถลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และเพิ่มพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของความซื่อสัตย์สุจริตได้ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนไทยส่งงานเร็วไวตรงตามเวลา